สวัสดีท่านผู้ชมครับ หายไปนานแล้วครับกับการกินเพื่ออยู่นะครับ ก็กลับมาก็อยู่กับมาม่าครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นบิ๊กแพ็คนะครับ ครับ หมู ปิ้งนะครับหมูปิ้งไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามา อยู่ด้วยกันให้มันกินด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเปิดไฟก่อน ครับไง ระหว่างเปิดไฟนะครับเราก็จะมาหั่นหมูกันครับ ก็คิดไปว่าถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่เนี่ย เราก็จะได้กิน คำใหญ่ๆใช่ไหม แต่ว่าทุกๆคำที่เราตักมาม่ามันก็จะไม่มีหมูติด อ่ะก็เลยเดี๋ยวเราจะหั่นแบ่งอย่างละครึ่ง ครึ่งนึงหั่นแบบ ละเอียดหน่อยอีกครึ่งนึงก็หั่นหยาบๆเนาะเอาไปกินแบบถ้าละเอียดก็คือตักทุกคำก็ได้ทุกคำนี้ประมาณนี้ไหม ส่วนตัวละเอียดละเอียดก็ส่วนตัวหยาบก็อยากกินใหญ่ๆก็ตักทีละคำเลยเนาะ อ่ะระหว่างนั้น ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ อ๋อลืมไปเราจะกินแบบแห้งนี่นะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราจะกินแบบแห้งเราก็ต้องเติมเครื่องปรุงใส่ถ้วยไว้ก่อน ก็จะเสียงดังแข่งกับหลังบ้านสักหน่อยนะครับหลังบ้านมีงานก่อสร้างเล็กน้อย อันนั้นของมันถูกละ ของเราต้องใส่ตัวนี้นะครับ ก็เทเครื่องปรุงใส่ไว้ในถ้วยรอก่อนเลยครับ เดี๋ยวลวกมาม่าเสร็จก็เอามาใส่ในถ้วยคนๆๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหลังบ้านจะมีเสียงดังขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับเมื่อกี้ก็สกัดปูนครับตูมตูมปูมมาป๊อกป๊อกป๊อกก๊อกก๊อกเลย นะก็รอลุ้นเอานี่ครับก็ เทเครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับอ่ะพักไปก่อน น้ำใกล้จะเดือดแล้วต้องรีบหั่นหมู ด่วนๆเลย มา จะมีที่ไหนทำหมูปิ้งไม้ใหญ่แบบนี้บ้างเนี่ย หายากเลยเดี๋ยวนี้ ส่วนมากเป็นหมูปิ้งแบบ10 บาทใช่ไหมหมูปิ้งนมสด อึ๊บ ไง อึ๊บไม่ออกออกสิ อึ๊บ ไม่ออกออกสิ หมดแล้วนะครับ ก็ ส่วนแบ่งชิ้นใหญ่ไว้ ชิ้นใหญ่เยอะหน่อยแล้วกันนะ ส่วนอันนี้จะหั่นชิ้นเล็กๆครับ กล้องจะสั่นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะสั่นนะ หั่นเล็กมากไม่ได้ละเพราะว่าเวลามีน้อย น้ำจะเดือดละ หั่นพอประมาณแล้วกัน มาม่าต้มยำกุ้งนะครับแต่ว่าใส่หมู <laughs> ต้มยำกุ้งแต่ใส่หมูแทนนะ ก็ กล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันสั่นจริงๆเลยเพราะเราทำอยู่ตรงนี้โต๊ะไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับ โต๊ะเป็นโต๊ะขาวธรรมดาเนาะ เวลาทำอะไรมันก็สั่นแหละ น้ำเดือดแล้วอุ้ย น้ำเดือดแล้วขอเบาไฟหน่อยแล้วกัน หั่นไม่ทันครับหั่นไม่ทัน หั่นไม่ทันจริงๆครับ นอกจากหั่นไม่ทันแล้วกล้องยังสั่นอีกต่างหาก อ่ะพอแล้วล่ะ ก็ไม่ได้ละเอียดมากอะไรมากนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากเพราะว่า เวลามีน้อยเวลามีน้อยอ่ะประมาณนั้นแล้วกัน ส่วนในตัวนี้เดี๋ยวหั่นหยาบๆเอากินเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วกัน นะ แค่นี้พอใหญ่ๆหน่อยนะครับ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ เอาละน้ำจะเดือดแล้ว เตรียมตัวใส่มาม่าครับ ก็ไม่น่าเบาไฟแล้วนะเมื่อกี้ถ้าไม่เบาไฟก็น่าจะเป๊ะละ ก็มีหยาบปนละเอียดกันไปนะครับจริงๆอยากได้ละเอียดกว่านี้นะเพราะว่าแบบตักเส้นทุกคำก็จะเจอทุกคำเลยเงี้ย มาม่า ต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้งครับแต่ว่าใส่ หมูแทน ไม่รู้โฟกัสกล้องได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้เบลอหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า ข้างนอก อากาศครึ้มครับ ไม่มีแสงมากพอที่ทำให้ สังเกตได้ <laughs> ก็ในคลิปนี้นะถ้ารูปภาพเบลอนะฮะเสียงไม่ชัดเสียงรบกวนเยอะยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า แสงไม่เอื้อจริงๆแสงไม่เอื้ออำนวยเลย ทั้งเสียงทั้งแสงทั้งเสียงไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ แหมเมื่อกี้ไม่น่าเลยเนี่ย ไม่น่าเบาไฟเลยถ้าปล่อยเดือดก็น่าจะดีแล้วนี่ เมื่อกี้เบาไฟไปครึ่งหนึ่ง ก็ทุกวันนี้ก็ work from home เนาะ มีใครได้ work from home บ้างไหมเอ่ย ผมนี่ work เรียกว่าไปที่ทำงานอาทิตย์ละวันนะ ไปให้เห็นหน้ากันบ้าง อาทิตย์ละวันก็เสี่ยงแล้วครับเอาง่ายอยู่บ้านก็เสี่ยงทุกวันนี้โควิดอันตรายมากครับโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงนะกรุงเทพนะ หนักมากครับ ใจผมมันไม่อยากไปตลาดเลยแต่ว่า ไม่ไปตลาดมันก็ไม่มีอะไรกินอ่ะใช่ไหม จะทำกินเองผมไม่สะดวกนะครับ เป็นคนที่ไม่มีเครื่องปรุงอะไรทำกินเองเลยที่บ้าน อ่ะแสงมาแดดออก อ่ะดูจากโฟกัสกล้องก็น่าจะได้อยู่ นะ เอาละเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่เลย ที่เหลือก็ใส่นี่ แล้วก็รอมันเดือดนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมนะไม่ต้อง ลวกนานนะครับเพราะว่าถ้าลวกนานเดี๋ยวเส้นมันจะเละ เอามาทำกินแบบแห้งมันจะไม่ดี อ่ะมืดอีกอะ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดด ใส่น้ำเยอะไปนะเนี่ยดูดิไม่น่าเลยไม่ได้ต้มนานแล้วมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยไม่ต้มนานมากนานจริงๆครับก็เลย กะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เนี่ยแดดมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืด ก็พูดถึงเรื่อง work from home กันต่อนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าใครได้ work from home นะครับก็ พยายามดูแลตัวเองดีๆนะครับอย่าไปที่ไหนที่มันเสี่ยงเนาะ เคยเห็นข่าวใช่ไหมแบบว่าเขาบอกให้ work from home แต่ว่าดันไปเที่ยวไปห้างเนี่ย แล้วก็ดันติดโควิดมาเรียบร้อยเลยครับ ติดทั้งโควิดโดนทั้ง เจ้านายด่าบริษัท เรียกว่าลงโทษนะครับเขาให้ทำงานที่บ้านแต่ดันไปเที่ยวซะงั้น แล้วก็ถ้าใคร work from home อยู่กับครอบครัวก็พยายามดูแลกันหน่อยเนาะ มาตรการอะไรนะใส่หน้ากากในบ้านเหรอ คือฟังดูมันก็ตลกนะแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆมันก็ไม่แน่นะเอาจริงๆนะ แต่ทางที่ดีคือถ้ามีวัคซีนดีๆเลยจะดีกว่านี้เยอะ ไม่รู้บริหารประเทศกันยังไง มีแต่คนคิดถึง โทนี่ บริหารจนคนคิดถึงโทนี่กันนะ แปลกดีครับ ยิ่งบริหารยิ่งแย่ยิ่งบริหารยิ่งคนยิ่งคิดถึง แปลกดีแปลกดี ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเรื่องการเมืองไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ปิดไฟสิลืม <laughs> ก็เอาสักเท่านี้พอละ ไม่ให้มันสุกเกินแล้วก็ไม่ให้มันดิบเกิน นะ ไง ยึบ เหมือนว่าถ้วยจะใหญ่ไป ไม่ใหญ่ไปเยอะนะใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเยอะๆเลย โอ้ยลงสิวางไว้ คน ก่อนจะคนได้ต้องเอาน้ำนิดนึงก็มาละลายน้ำมัน โอเคแล้วคนครับ รู้สึกว่าจะน้อยไปครับถ้วยเดียว <laughs> เอ้ยซองเดียวน่าจะน้อยไป คือทุกทีผมจะกินธรรมดาประมาณ2ซองเนาะ แต่ว่าพอมันเป็นบิ๊กแพ็คปุ๊บจะ2ซองก็กลัวมันจะเยอะไป ก็เลยเอาเป็นซองเดียว ซึ่งมันก็ดูน้อยไป มันไม่พอดี <laughs> ปรับโฟกัสกล้องนิดนึง รู้สึกมันไม่พอดีครับ มันน้อยไป เฮ้ยมันควรจะ2ซองนะเนี่ยจริงๆซองเดียวไม่พอ นะก็ ทำไมดูไม่เข้มข้นก็ไม่รู้ไม่เข้าใจปกติมันต้องดูเข้มข้นกว่านี้สิ เดี๋ยวผมใส่น้ำละลายไอตัว น้ำมันของมาม่าเยอะไปหน่อยก็ได้มันเลยดูไม่เข้มข้นนะครับ ก็นี่ จริงๆมันควรจะเข้มข้นกว่านี้นะ ใส่หมูลงไป นะครับ ก็จะกินเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะเผื่อมันเผ็ดไงเผื่อมาม่าเผ็ดแล้วกินเครื่องเคียงก็ได้แต่ว่า ไม่อะคนเลยแล้วกัน เราก็จะได้ กลิ่นหมูผสมกลิ่นเครื่องปรุงของมาม่า นะครับ อุ้ยยาก หมูกระเด็นตกไปนู่น หมูกระโดดได้ หรือผมคนถ้วยใหญ่มั้งมันเลยไม่เข้มข้นหรือเปล่าเกี่ยวไหม ก็ไม่แน่นะอาจเป็นไปได้ก็ได้ อ่ะพอแล้วล่ะคนเบื่อละเหนื่อยละ ชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ใหญ่ไปเยอะไปโอเคนี่พอ เส้นมันเหนียวนุ่มอะ ใส่ช้อนกินนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะมึงสิใช่ไหม จะมานะจ๊ะอะไรนะจ๊ะมึงสิประเทศชาติจะพังอยู่แล้วเฮ้ย ถึงหน้าตาจะแบบดูจืดๆนะแต่แซ่บนะครับบอกไว้ก่อน ลองกินหมูกันดูจะได้รสชาติหมูผสมเครื่องมาม่าหรือเปล่า ก็ รสชาติหมู เยอะกว่ามาม่าแน่นอน เยอะกว่าเครื่องมาม่าก็อร่อยครับเอาเป็นว่าถ้าหมูอร่อย มาม่าผสมหมูปิ้งก็อร่อยแล้วครับ ครับ ก็เอาเป็นว่ากินเพื่ออยู่ครับรอดไปอีกหนึ่งมื้อหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงก็ ลองไปทำกินกันดูนะครับเอาเป็นมาม่าใส่ ตับปิ้งอาจจะดีก็ได้นะตับปิ้ง แต่ไก่ปิ้งไม่นะไก่ปิ้งนี่ไม่แนะนำไก่ปิ้งน่าจะมัน เอาเป็นตับปิ้งดีกว่า น่าจะโอเคนะ <laughs> โอเครอบเป็นหนึ่งมื้อ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ ลองทำกินกันดูอร่อยครับเยี่ยมยอดเยี่ยม <laughs> โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。